การป้องกันประเทศทางทะเลของไทยมีความพยายามในการพัฒนาแสวงหาเครื่องมือและการจัดการให้ทัดเทียมกับอารยประเทศมาอย่างต่อเนื่องนับแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามจากนอกประเทศ จนถึงหลังเหตุการณ์วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 เพียง1 เดือน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระราชฤทัยทรงพระราชโอรสไปศึกษาวิทยาการทหารเรือยังประเทศอังกฤษ และหนึ่งในพระราชโอรสก็คือพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ด้วยทรงหวังจะให้การทหารเรือของสยามประเทศอย่างรากเจริญมั่นคงตามแบบอารยประเทศ สร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติสืบไป จากโรงเรียนวิชาการทหารเรือเดอะลามซึ่งตั้งอยู่ที่กรีนิสทางตอนใต้ของลอนดอน ทรงศึกษาและฝึกงานต่อบนเรือ Revenge เรือรบในราชนาวีอังกฤษที่ปฏิบัติการอยู่ในทะเลในฐานะนักเรียนทำการนายเรือหรือที่เรียกว่า Midshipman และทรงศึกษาต่อในวิทยาลัยทหารเรือเมืองกรีนิส จนทรงสำเร็จการศึกษาในราวเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2442 ขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุ 19 พรรษา รวมเวลา 6 ปีที่ทรงศึกษาการทหารเรือณประเทศอังกฤษ อย่างตั้งพระทัยมั่นด้วยพระวิริยะ และพระองค์ทรงศึกษาด้านต่างๆที่สำคัญเกี่ยวข้องอีกก่อนเสด็จกลับประเทศในหลายเดือนถัดมา พุทธศักราช 2448 การจัดหลักสูตรการศึกษาใหม่ของโรงเรียนนายเรือเริ่มต้นขึ้นเมื่อนายพลเรือตรีกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นประธานจัดการศึกษาในโรงเรียนนายเรือ พระองค์ทรงปรับปรุงวิชาที่เรียนใหม่พัฒนาการฝึกหัดศึกษา ทรงปลูกฝังความเป็นชาวเรือ ทรงนิพนธ์เพลงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ลูกศิษย์และเหล่าทหารเรืออันได้แก่เพลงฮเบศสมอหรือเพลงดอกประดู่ เพลงเกิดมาทั้งทีหรือเพลงเดินหน้า และเพลงดาบของชาติ ซึ่งแต่ละเพลงล้วนมีความหมายกินใจสร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารเรือสืบมา เล่าต่อกันมาว่าพระองค์ทรงฝึกให้ลูกศิษย์ด้วยพระองค์เองนับได้ว่าทรงทุ่มเทพระวรกาย ทรงสละเวลาเพื่อลูกศิษย์ของพระองค์ จนเป็นที่มาของพระนามว่าเสด็จเตี่ย โรงเรียนนายเรือได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก จนในที่สุดพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดโรงเรียนนายเรือเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 พระองค์ทรงเยี่ยมชมกิจการที่พัฒนารุดหน้า ทรงเชื่อมั่นในผลการพัฒนาของพระราชโอรส พระองค์เจ้าอาภากรเป็นอย่างมาก ดังพระราชหัตถเลขาความหนึ่งที่ว่า มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า และในปีต่อมากรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงนำนักเรียนนายเรือฝึกภาคปฏิบัติในต่างประเทศด้วยเรือมกุฎราชกุมาร ไปยังน่านน้ำต่างประเทศด้วยคนไทยทั้งหมดเป็นครั้งแรก สร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียนนายเรือรุ่นต่อๆไปและทหารเรือเป็นอย่างมาก พระองค์ยังทรงริเริ่มและปรับปรุงกิจการทหารเรืออีกนานับประการ ตั้งแต่พื้นฐานความเป็นชาวเรือ ขนบธรรมเนียมทหารเรือ ยุทธวิธีการรบ สาขาการปฏิบัติการ จนถึงระดับยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ เกิดกิจการด้านต่างๆที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญหลายด้านในอันที่จะทำให้กองทัพเรือเจริญเทียบเท่าอารยประเทศ ทรงริเริ่มจัดให้สัตหีบเป็นพื้นที่ฐานที่มั่นของการทหารเรือ และขยายเพิ่มเติมตามพื้นที่ทางยุทธศาสตร์อีกหลายแห่งในเวลาต่อมา ทรงออกจากราชการทหารเรือในปีพุทธศักราช 2454 แต่ได้ทรงศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจากตำราไทย ทรงเขียนตำราสมุดข่อยด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง และรับรักษาโรคให้ประชาชนทั่วไปที่ยากไร้โดยไม่คิดมูลค่า เป็นที่รู้จักในพระนามหมอพร จนเข้าสู่ช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระราชฤทัยนำประเทศเข้าร่วมในฝ่ายสัมพันธมิตร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์กลับเข้ารับราชการในตำแหน่งจเรทหารเรือ พระองค์ทรงบัญชาการในส่วนของกองทัพเรือให้ปฏิบัติตามหลักสงครามที่ประกาศเป็นที่เรียบร้อย และต่อมาพระองค์ทรงขอพระราชทานติดต่อจัดซื้อเรือรบ โดยได้คัดเลือกเรือพิฆาต HMS Radiant ของประเทศอังกฤษ เรือลำนี้เดินทางจากประเทศอังกฤษเข้ามาถึงประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2463 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามเรือนี้ว่า พระร่วง หลังจากนั้นต่อมาพระองค์ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนเป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2463 และในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2466 มีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ แต่ด้วยพระองค์ทรงมีปัญหาเรื่องพระวรกายที่ทรงตรากตรำ ประชวรจากพิษไข้ จึงทรงขอลาพักราชการในเวลาต่อมา ทรงเดินทางไปประทับพักรักษาพระองค์ อยู่ที่ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ในช่วงเวลาที่จะทรงได้รับพระราชทานตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ อันเป็นตำแหน่งสูงสุดของกองทัพเรือ ระหว่างประทับพักรักษาพระองค์อยู่ที่ตำบลหาดทรายรีนั้น ทรงถูกฝนและประชวรด้วยพระโรคไข้พิษ ประกอบกับประชวรมาก่อนนี้แล้ว พระอาการได้ทรุดลงอย่างรวดเร็ว จนกระทั่ง สิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 เวลา 11:40 น.กองทัพเรือไทยได้ถือเอาวันที่ 19 พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็น วันอาภากรสืบมา องค์บิดาแห่งทหารเรือไทย ที่เหล่าทหารเรือถวายสมัญญานามแด่ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือองค์ เสด็จเตี่ยนั้น มิใช่เพียงที่ทรงมอบมรดกการทหารเรือที่ทรงคุณค่า แต่นับได้ว่า ทรงมอบคุณค่าให้แก่ประเทศชาติ จากพระประวัติคำสอนของพระองค์ที่เหล่าประชาชนเลื่อมใสศรัทธากันทั่วทั้งแผ่นดินไทย จนเป็นที่ประจักษ์ เรา จะได้พร้อมใจกัน ยึดมั่นในความดี ที่ทรงมอบให้แก่ชาติและราชนาวี นำมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิต เพื่อทำความดีแก่ประเทศชาติของเราตลอดไป
ถึงตายตายดีตายในหน้าที่ของเรา